อะไรเนี่ย โทรไปก็ไม่รู้จักรับ โทรศัพท์ก็ยังมาค้างอีก โอ๊ย คนกำลังเดินมา ไม่ดูตามมาแต่เรือ คนยังลงไม่ดีอยู่
ขอโทษค่ะพอดีฉันมองไม่เห็นจริง
ขอโทษแล้วได้อะไร ของฉันตกมาแล้วเห็นไหม
คือฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันช่วยเก็บของ
แกเกิดอะไรขึ้นเสียงดังทำไม
ก็เขาเนี่ยเดินชนฉันเนี่ยจนของฉันตกหมดแล้ว
นี่ค่ะของคน ฉันขอโทษด้วยจริงๆนะคะคือฉันไม่ได้ตั้งใจ
แกเดี๋ยวก่อน
เธอไม่เห็นเหรอว่าเขาชนฉันอะ
แกใจเย็นๆก่อนสิแกจะใจร้อนทำไมแค่เดินชนกันเฉยๆ
โอ๊ยเธอไม่เข้าใจฉันอะ
เอ้า อะไรวะ แก ใจเย็นๆหน่อยแกอารมณ์ร้อนเกินไปแล้วนะ
อารมณ์ร้อนตรงไหน
หนูเป็นไรมา ทำไมหน้าหงุดหงิดจัง
คือเมื่อกี้สิป้าหนูไปเจอคนโดนชนหนูอะ เนี่ย แล้วเบนก็ไม่เข้าข้างหนูเบนกลับเข้าข้างเขาอะ
ก็แพรอะไปวีนเขาอะป้าคิดดูดิ ใช่มันใช่ไหม
หนูไม่ผิดนะป้า หนูไม่ผิด เพราะว่าเขาก็ เอ้ยก็เขายืนขวางทางอะก็หนูจะเดินอะ
หนูเคยเห็นน้ำใสกับน้ำขุ่นไหม
นี่คืออะไรคะป้า
ป้ามีอะไรจะทำให้หนูดูบางอย่าง
อะไรเหรอคะป้า
หนูดูแก้วใบนี้นะ ตอนแรกมันใส แต่พอเติมสิ่งสกปรกลงไป มันกลับกลายเป็นตะกอนที่ขุ่นมัว ก็เหมือนใจคนนั่นแหละ
แต่หนูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันเกี่ยวอะไรกับสิ่งที่หนูไปเจอมา
ใจคนเราก็เหมือนน้ำใส ถ้าเปิดรับแต่สิ่งดีๆ มีสติ มีความสงบ มันก็จะเห็นมองทุกอย่างชัดเจน แต่ถ้าใส่ความโกรธหรือความหงุดหงิดเข้าไป ใจเราก็จะขุ่นมัว ก็เหมือนแก้วใบนี้ ถ้าเจอเรื่องดีๆต่อหน้า ก็กลับมองไม่เห็น แล้วรู้ไหมว่าเราต้องทำยังไงให้น้ำกลับมาใสอีกครั้ง
อืมอ๋อ หนูรู้แล้วค่ะ ต้องปล่อยให้น้ำมันหยุดนิ่งก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้ว เราต้องหยุดกวน หยุดเติมสิ่งสกปรกลงไป ไม่นานตะกอนก็จะตกลง แล้วก็น้ำกลับมาใสอีกครั้ง
อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าถ้าหนูใจเย็นลง ไม่ควบคุมตัวเองเพราะด้วยความโกรธ หนูก็จะสงบนิ่งเหมือนน้ำที่นิ่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ถ้าคนเราเลือกความสงบ เราจะเห็นทุกอย่างชัดเจน ตัดสินใจถูกต้องกว่า ถ้าเราปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ใจเราก็จะเหมือนน้ำขุ่นที่ยิ่งกวนยิ่งมัว
ใช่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  โอ๊ย
ขอโทษค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าเราก็ไม่ทันระวัง ขอโทษตัวเองด้วยนะคะ
ขอโทษตัวเองอีกรอบด้วยนะคะ
อารมณ์ของเราก็เหมือนสายน้ำ หากใจสงบเหมือนน้ำใส เราก็จะมองเห็นทุกอย่างชัดเจน และตัดสินใจได้อย่างมีสติ แต่หากปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ใจเราก็จะขุ่นมัวเหมือนน้ำที่เต็มไปด้วยตะกอน ยิ่งกวนก็ยิ่งขุ่น การเลือกความสงบช่วยให้ตัวเรารับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น และทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้ว ความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัว แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ว่าเลือกที่จะเป็นน้ำใสหรือน้ำขุ่น